พออพยพมาแล้วเนี่ยสงครามมันเพิ่งจะมี และถามว่าในชีวิตของนบีอ่ะพี่น้องครับทำสงครามอย่างเดียวอ่ะ ช่วงเวลาปกติไม่มีเลย ช่วงเวลาแห่งการสอนศาสนาไม่มีเลยลบอย่างเดียวอ่ะ ไม่ใช่ มันมีอายะกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้อัลลอฮฺบอกว่าไงอ่ะยาอัยยูฮันนบียูโอ้นบีเอ้ย ยาฮิดิลกุฟฟารอจงทำการญิฮาดกับบรรดากุฟฟาร์ผู้ปฏิเสธศรัทธาวันมุนาฟิกีนะวะคลุสอะลัยฮิมและบรรดามุนาฟิกทั้งหลายให้จะให้ญิฮาดกับพวกเขาให้ต่อสู้กับพวกเขาเนี่ยอย่างเฉียบขาด ถามว่า คนที่จะบอกว่าการญิฮาดอ่ะ มันต้องออกรบเพียงอย่างเดียวคุณจะแปลอายะนี้ว่าอย่างไร เพราะอายะนี้เนี่ยอัลลอฮ์สั่งให้ญิฮาดกับสองอย่างนะหนึ่งมุชริกีนสองมุนาฟิก ซอฮาบะห์ของท่านนบีอับดุลลอฮ์อิบนิอับบาสอธิบายอายะนี้บอกว่าไงอ่ะ คำว่า
ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มเนี่ย
ญาฮิดินกุฟฟัรทำญิฮาดกับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นน่ะ หมายถึงบิดไซฟีด้วยกับดาบ วัลมุนาฟิกีนส่วนมุนาฟิกนั้นบิลลิซานด้วยกับลิ้นด้วยกับปากบอกกล่าวตักเตือน ถามว่าในอายะนี้เนี่ยซอฮาบะห์เขาอธิบายญิฮาดมีสองอย่างหนึ่งญิฮาดทั้ง คมดาบและญิฮาดทั้งคำพูดถามว่าคุณจะบอกใช่ไหมว่าอายะนี้เนี่ย นบีสั่งให้อัลลอฮ์สั่งให้ฆ่ามุนาฟิกด้วยคมดาบใช่ไหมคุณจะแปลอย่างนี้เปล่า ถ้าคุณไม่ยอมรับว่าการญิฮาดด้วยลิ้นก็เกี่ยวด้วยอ่ะคุณจะแปลว่ายังไง คุณจะแปลว่ายังไง แล้วในหน้าประวัติศาสตร์นบีเคยสั่งฆ่ามุนาฟิกไหมถามหน่อยสิเคยสั่งซอฮาบะห์เฮ้ยฟันคอมุนาฟิกหน่อยสินบีไม่รู้เหรอใครเป็นมุนาฟิกอ่ะ ซอฮาบะห์ไม่รู้เหรอใครเป็นมุนาฟิกอ่ะ อุมัรบินคอตตอบขออนุญาตนบีฟันคอไอ้มุนาฟิกอ่ะนบีว่าไงอ่ะไม่ได้ เพราะเดี๋ยวชาวบ้านชาวช่องเขาจะบอกว่าฉันเนี่ยสั่งฆ่าซอฮาบะห์ของตัวเอง เพราะงั้นมุนาฟิกนบีไม่เคยสั่งให้ฆ่าด้วยกับคมดาบแต่ให้ต่อสู้กับพวกเขาด้วยกับการชี้แจงสัจธรรมพูดบอกกล่าวตักเตือนด้วยกับลิ้น เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ว่าญิฮาดเนี่ยมันไม่ใช่แค่จับดาบถ้าจะปฏิเสธคุณจะแปลอายะนี้ยังไง ในเมื่อคุณแปลอายะนี้ไม่ได้เท่ากับว่าคุณจำเป็นที่จะต้องยอมรับแล้วว่าการญิฮาดนั้นรวมทั้งคำพูด ญิฮาดคำพูดญิฮาดด้วยปากกาญิฮาดด้วยกับ จับดาบจับปืนมันรวมทั้งหมดเรียกการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์หมดเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เกิดคำถามแล้วคำถามอะไรอ่ะคำถามที่ตัวเองก็ยังมึนอยู่เวลาไปอ่านคำของอุลามะเขาบอกว่าเออถ้าเป็นโต๊ะครูต้องจน เพราะอะไรอ่ะเพราะคุณไม่เข้าใจไงเหมือนกับที่คุณสับสน
นิด นิดนิดหนึ่งนิดหนึ่งมีคนบอกว่าการจะจ่ายซะกาตน่ะ ต้องไปดูไล่มาตั้งแต่ข้อแรกก่อน นี่จะบ้าแล้วเนี่ย นี่จะบ้าแล้วเนี่ยต้องไปดูก่อนว่ามันจนหรือเปล่ามัน นี่จะบ้าแล้วเนี่ย นี่จะบ้า ไม่รู้นะให้อยู่เฉยๆมั่ง ไม่มีหะดีษสักบทหนึ่งที่นบีบอกถ้าซะกาตต้องไล่เรียงตั้งแต่ข้อหนึ่งมา นี่จะบ้าแล้วเนี่ย นี่ไงก็เพราะใช้สมองไง ใช้สมอง พี่น้องลองคิดดูข้อแรกจนข้อสองขัดสนข้อสามเอ่อเก็บซะกาตข้อสี่ มุอัลลฟะอะไรนะไอ้คนที่สนใจอิสลามไล่เรื่อยมาคนเดินทางอะไรข้อไอ้ไอ้นั่นข้อแปดแล้วก็อะไรคนเป็นหนี้คนอะไรต่ออะไร แล้วทำไมอ่ะพี่น้องครับถ้าจะถ้าฟีซะบีลิลละมันแค่นักรบจริงทำไมอัลลอฮ์ไม่ใช้ไปเลยว่า
ข้อสี่
นักรบ เหมือนกับไอ้คนติดหนี้ ทำไมไม่ใช้ไปเลยอ่ะจะได้จบใช่ป่ะฟีซะบีลิลละไม่ต้องมาใช้ใช้ไปเลยว่า
ข้อสี่
กอดีฟีซะบีลิลละจบเลยนักรบนักรบจบเลยอันนี้ไม่ต้องไปไหนละไม่ต้องไปนะแต่ทำไมมันถึงมีหะดีษ ให้อูฐเดินทางไปทำฮัจญ์ เป็นฟีซะบีลิลละซะกาตอูฐซะกาตนะที่ให้อ่ะ ไม่ใช่อูฐปกติอูฐซะกาตนะที่ให้เอาไป พี่น้องลองคิดดูนี่เป็นฮิกมาห์ฮิกมาห์อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับท่านพี่น้องแล้วมาบอกว่าต้องไล่เรียงก่อนอัลลอฮ์ถ้าจะไล่เรียงอย่างนั้น ไม่ต้องมาพูดหรอกแปดข้อเอาแค่สองข้อพอ ซะกาตได้นะจนนะ ไม่จนขัดสนไหมขัดสนเออเอาไปถ้าอยู่ในสองข้อนี้ก็พอไม่ต้องมาพูดในเรื่องเยอะเอาเข้าใจไหมล่ะ นี่อะไร แต่ผมรู้ว่าคนที่พูดแบบนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นผู้รู้หรอกนะเพราะผู้รู้เนี่ยเข้าไปค้นแว็บเดียวก็รู้แล้วเนี่ยไม่มีหลักฐานที่นบีมาเรียบเรียงเรื่องซะกาตแปดข้อว่าต้องอย่างนั้นเอาหนึ่งเอาหนึ่งมาเป็นอันดับแรกอันนี้ไม่มีเข้าใจป่ะแต่มีเพราะไอ้พวกที่คิดเองเออเองเชิญนะ
อืม อ่า อ่าอย่างคำว่า เอ่อญิฮาดเนี่ยพี่น้องรู้เลยใช่ไหมว่ามันมีทั้ง ญิฮาดด้วยลิ้นและญิฮาดด้วยกำลังด้วยกับมือด้วยกับดาบ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้าจะยอมรับว่าโต๊ะครูสามารถรับซะกาตได้เนี่ยโต๊ะครูต้องจนกลับไปข้อหนึ่ง กลับไปข้อหนึ่งข้อสอง
กลับไปข้อหนึ่ง
ใช่เหรอ ใช่เหรอ คุณดูสิว่านักวิชาการที่เขาเอาเอาเรื่องนี้มาอธิบายเขาบอกว่าสถานะของนักรบกับสถานะของโต๊ะครูอยู่ในสถานะเดียวกัน นักรบอาวุธคืออะไร ดาบปืนใช่ไหมโต๊ะครูอาวุธของโต๊ะครูคืออะไรอัลอิลม์ความรู้วัลกิตวัลกุตุบตำรา ถามว่าโต๊ะครูจะไปสู้เอาอะไรไปสู้ เพราะถ้าปฏิเสธตรงนี้นะอาจารย์
อ่า
มันจะปฏิเสธไปเป็นขบวนเลยนะผมบอกให้
อ่ะหมดเลยหะดีษหมดเลย
หมดเลยนะมัน
หมด
มันจึงมีคนที่ออกมาพูดว่าไงอ่ะ มันจึงมีคนที่ออกมาพูดว่า โต๊ะครูสอนศาสนานักเรียนเรียนศาสนาเนี่ยไม่ใช่ฟีซะบีลิลลาห์แต่เป็นหน้าที่
อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนฟังกันนี่ฟังกันทั่วถึงแล้วนี่
เป็นหน้าที่
เขาบอกที่เขามาสอนเนี่ยเป็นหน้าที่พี่น้องว่าผมผมขึ้นมาเนี่ยเป็นหน้าที่หรือฟีซะบีลิลลาห์ที่ผมทำกันเนี่ย
อ่า เดี๋ยว
ถ้าหน้าที่ถ้าเป็นหน้าที่แล้วพวกท่านทำไมมีหน้าที่ไง เอ้าว่ามาสิ
ไม่หน้าที่อย่างเดียวนะเขาบอกว่าโต๊ะครูเนี่ย เรียนศาสนามาแล้วเป็นหน้าที่ที่ต้องสอนแล้วห้ามรับซองหนึ่งห้ามรับซองห้ามจัดงานโอ้ไปกันใหญ่เลยทีเนี้ย
โอ้โห โอ้โห
ไปทำงานหาเงินมาแล้วเอามาใช้ในงานศาสนา
โอ้โห
เพราะอะไรอ่ะเพราะปฏิเสธคำว่าฟีซะบีลิลลาห์ตั้งแต่ต้นไงนี่มันเกิดปัญหาขึ้นแล้ว
โอ้
เพราะปฏิเสธตั้งแต่ต้นว่าต้องเป็นนักรบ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 อย่างเดียวอย่างอื่นไม่ได้ ถามหน่อย เวลาคนที่เป็นโต๊ะครูเนี่ยเขาเรียกดาอีเนี่ย เขาต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์นะเวลาเขาไปเผยแพร่สัจธรรมอ่ะ บางครั้งอ่ะมีไหมไปเผยแพร่ในที่ที่อันตรายมีไหม มีป่ะ มี
ผมนี่จะโดนเตะหลายครั้งแล้ว
อาจารย์ฟริดนี่บางครั้งเลือดตกยางออกกลับบ้านมาหัวแตกมีไหมมี อุลามะท่านหนึ่งเป็นลูกศิษย์เชคบินบาสอยู่ที่ปากีสถาน เชคอะไรนะ ซอเฮดอิลาฮีถ้าจำไม่ผิดนะชื่อ
อ่า
เชคคนเนี้ย ไปพูดเรื่องชีอะห์ในมัสยิดแห่งหนึ่ง
โต้กันโต้กับพวกโต้ไอ้พวกชีอะห์
โดนชีอะห์เอาระเบิดไปวางใต้โต๊ะ สักพักพูดได้แป๊บเดียว บุ้ม ตายในหน้าที่ไหมจ๊ะ
ตายในหน้าที่หรือฟีซะบีลิลละห์
เป็น
ตอบ
ฮะได้ไหมได้ชะฮีดไหมถามหน่อยได้ชะฮีดไหม หรือตายในหน้าที่ ถ้าตายในหน้าที่วันหลังไม่ต้องไปนะทางตรงทางใต้ทางเหนือทางอะไรอันตรายนะเดี๋ยวโดนฆ่านะ ฆ่าก็ตายฟรี ทำมาหากินเลี้ยงลูกอยู่บ้านไม่ดีเหรออย่างนั้นน่ะแล้วใครมันจะอยากเรียนศาสนาผมถามหน่อย
เอาถามหน่อย ทำไมอุลามะอีกฝั่งเขาบอกให้มองให้กว้างๆนะ ถ้าไปกีดกันอย่างนี้อีกหน่อยไม่มีใครเรียน เอะอะไรให้ควักทุนเองทุนเองกูไปหากินไม่ดีแล้วกูก็ทำละหมาดกูไม่ยุ่งกับใครอ้าวใช่ปะ บาปไหมทำงั้นก็ไม่บาปถูกปะ แล้วนี่ต้องมานั่งควักทุนเองอะไรเองอะไรเองอะไรต่อะไรเองกับไอ้นู่นเองพี่น้องลองคิดเดี๋ยวโต๊ะครูอะ โต๊ะครูเนี่ยผมพูดเสมอ ผมนี่นะรอเดินทั้งน้ำตา เดินทั้งน้ำตาแล้วโต๊ะครูนี่ที่ผมเห็นนะถามหน่อยมีใครเนี่ย มีใครเนี่ยนะโต๊ะครูที่บรรยายอ่ะมีใครนั่งรถเมล์มาบรรยายไหมเราต้น ไอ้ที่ไปบรรยายที่ท่านนะมีไหม โอ้โหเดี๋ยวไปรับอาจารย์หมออาจารย์มึงลงรถเมล์ที่ป้ายเดี๋ยวไปรับก่อนมีไหม รถมีไหม มีบ้านมันมีไหม ยืมสองหมื่นมีไหม
ไม่มี
ไม่มีอัลลอฮ์ไหนรวย ฉะนั้นอุลามะบางคนบอกถ้าโต๊ะครูเนี่ยเขาไม่มีเงินไปทำฮัจญ์เนี่ย ให้ซะกาตเขาได้นะเอาไปเลยเอาไปทำฮัจญ์ แล้วฮัจญ์เดี๋ยวนี้อะไรละ สองแสนเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยแล้วถามว่าโต๊ะครูเนี่ยกี่คนนี่เขาจะไม่มีปัญญาทำฮัจญ์เอาว่ากันเนี่ยถูกป่ะเพราะอะไรเพราะเขาไม่มี ไม่มีเงินเขาไม่มีเงิน อัลลอฮ์พี่น้องลองคิดดูค่าใช้จ่ายเดือนเดือนหนึ่งอ้าวอย่างสอนสอนใน ไอ้ไอ้ในโรงเรียนเนี่ยเดือนหนึ่งเอายังเก่งนะหมื่นห้านี่เยอะแล้วต้องระดับสูงแล้ว ไม่งั้นก็หมื่นกว่าบาทหมื่นต้นต้นหรือแปดพันเก้าพันแล้วแต่ค่า ค่าน้ำค่าไฟค่า
ลูกเมีย
อินเทอร์เน็ตค่า เสื้อผ้าเมียค่าเสื้อผ้าตัวเองค่าซ่อมรถถ่ายน้ำมันเครื่องค่าแพมเพิร์สค่ากับข้าวลูกไปโรงเรียน สบู่ยาสีฟันยังไม่พูด หมื่นสองพอไหม เอ้ยมันรวยเว้ยมันมีบ้านเว้ยบ้านมีมีมีรถนะมีรถ มีรถน่ะ ก็เราเอามาตรฐานอย่างนี้ไง ถ้าคุณแน่จริงคุณตั้งกองทุนดาอีมา แล้วแจกเลยใครที่ดูแล้วเอาต่อสู้คุณเอาไปเลยเอาไปเลยเดือนละห้าหมื่นเอออย่างนี้แหละก็จะไม่ยุ่งแล้ว นี่ได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ ไม่มี จะไปทีก็เอาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวต้องดึงให้มาก่อนเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ถ่ายน้ำมันเครื่องเว้ยจะไปนั่นไปนี่อัลลอฮ์ โต๊ะครูในประเทศไทยมันก็แบบแบบนี้ทั้งนั้นแหละยืนพื้นแบบแบบนี้นั่นแหละส่วนมากอ่ะ
ไอ้รวยร้อยล้านจะมีสักกี่คน
แล้วถามว่าเขาบอกโต๊ะครูร่ำรวย คืออย่างนี้อย่างสมมติพี่น้องสมมติผมเนี่ย ผมขายที่มาร้อยล้าน พี่น้องจะโง่ให้ซะกาตผมไหม ผมรวยร้อยล้าน มีปอร์เช่ มีอพาร์ตเมนต์มีคอนโด มีที่ดินอีกร้อยไร่แล้วเพิ่งขายมาสองร้อยล้าน พี่น้องจะโง่ให้ซะกาตผมไหมเราสขำกิ้ง เขาก็ต้องพิจารณาชาวบ้านถูกไหมล่ะอ่ะถ้าอย่างนี้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเขาก็ไปดูไอ้ที่มันอัลลอฮ์พี่น้องครับโต๊ะครูเนี่ยผมก็อัลลอฮ์และโต๊ะครูเนี่ยมันก็พอมีพอกินอ้าวบางทีเหลือเก็บพอจะเก็บได้หน่อยลูกค่าเทอมมหาวิทยาลัยและค่าเทอมมหาวิทยาลัยเป็นไง นี่นอนนี่ตายแล้วกูจะไปยืมใครอ้าวว่ากันเนี่ยมหาวิทยาลัยแพงไหมล่ะอ่ะนี่เพิ่งไปส่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาแพงไหมเท่าไรทั้งหมด สองพันสองร้อยเลย ค่าใช้จ่ายอ่ะ
ลูกผมอนุบาลยังสองหมื่นเลย
วายสองหมื่นเนี่ยเออ
เทอมละ อันนี้โรงเรียนธรรมดานะ
เออ แล้วถามโต๊ะคุณเงินเดือนหมื่นกว่าบาทผมให้หมื่นห้าแล้วถามว่าหมื่นห้าพอไหม ถ้าให้เมียไปทำก็ไม่ได้ลูกก็ยังเล็กมึงต้องดูอะไรอะไรอ้าวลูกเล็กมีอัลลอฮ์พี่น้องเอ้ยให้ไปเถอะ ให้เขาไป พี่น้องก็พิจารณาแต่ว่าไอ้พวกแบบ มาสอนแบบว่าประดับบารมีอ่ะ ก็พี่อย่างนี้ไม่ใช่ละเพราะบ้านเราเนี่ยเอออะไรก็เรียกโต๊ะครูจบมาจบที่ไหนทางเรื่องศาสนาประเทศอะไรที่เป็นประเทศอาหรับนะหรือจบอินเดียทางด้านศาสนาเอ๊ะมาปุ๊บเรียกโต๊ะครูละสอนหรือไม่สอนไม่รู้แหละเรียกโต๊ะครูได้ตำแหน่งไปแล้ว พี่น้องก็ต้องพิจารณาเอ้ยไอ้นี่มันไม่ได้สอนนี่หว่าไอ้นี่เป็นล่ามนี่หว่า ไอ้นี่เป็นล่ามอ่า แล้วก็มาสอนแจมอาทิตย์ละชั่วโมงเอ้ยเอาพอพอพออย่างนี้อย่างนี้ไม่ไม่ใช่แล้วใช่ปะอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว เออให้เขาต่อสู้ยืนหยัดสอนเด็กให้ออกมาให้รู้ผิดรู้ถูกชีริกบิดาเป็นยังไงอะไรต่ออะไรเนี่ย เขา ท่านอะไรนะไอ้ซิดดิกอะไรฮัสซัน
ซิดดิกฮัสซันคาน
ซิดดิกฮัสซันคาน ผมชอบ
นักหะดีษ
นักหะดีษนะมุฮัดดิษและอุลามะในซาอุดิอาระเบียให้การยอมรับนะออกมาบอกว่า อย่าทีเดียว อย่าเวลาให้ซะกาตโต๊ะครูอย่าจับโต๊ะครูไปอยู่ในช่องคนจนนะอย่า โต๊ะครูมีเกียรตินักที่อัลลอฮ์อัลอุลามะวารอซะตุลอัมบิยะอุลามะนั้นเป็นทายาทของบรรดา จากบรรดา
นบี
นบี จะให้เขาทั้งทีต้องจับเขาไปอยู่ในช่องคนจนอย่าต้องให้เกียรติเขาให้เขาไปอยู่ในช่องฟีซาบี ลิลละต่อครับ
เอาละ คือประเด็นเนี้ยผมว่าน่าจะพอละเดี๋ยวเรากลับมาที่หัวข้อเราดีกว่าอาจารย์
ง่ายๆสรุปง่ายๆไอ้ที่บอกว่านักรบอย่างเดียวอะหาหลักฐานมา
เออ สรุปแล้วกัน ใช่
ไอ้ที่จะมาเจาะจงแค่เนี้ยถ้าไม่มีคุณก็ตีความเข้าใจยังแค่เนี้ยหลักมันอยู่แค่เนี้ย
อ่ะ
อ่ะแล้วก็พอไล่ต่อไปอีกแล้วหะดีษ
หัด
ฮัดเอาไง ปฏิเสธเหรออ่ะถ้าปฏิเสธนี่คุยไม่รู้เรื่องนะ คุยไม่รู้เรื่องนะ และที่ ไอ้ค่าสินไหมที่ซอฮาบะห์โดนฆ่าตาย คุณปฏิเสธไหมที่มันมีนอกจากนี้ถ้าบอกผมไม่เอาซอฮีฮ์มุสลิม เราจะเรียนกันยังไงจะสอนกันยังไงจะขึ้นบรรยายด้วยกันยังไง ผมบอกนะเป็นผมผมถอยนะ ผมจะบอกเลยเออผมขอมาผม ไม่ทันได้ไปดูลึกกว่านี้ผมขอมาเพราะผมยอมในตัวบทหะดีษอะเข้าใจอย่างเราต้องยอมเพราะไม่งั้นจะสอนอะไรจะไปไอ้ยืนหยัดยืนหยัดยืนหยัดก็ตัวมึงยังไม่ยืนหยัดเลยแล้วมึงจะไปสอนใคร
เราต้องตามหลักฐาน อืม
เราต้องตามหลักฐานคือพี่น้องครับถ้าไม่เอาหะดีษฮัจญ์เนี่ย ถามจริงๆไม่กระดากปากเลยเวลาไปสอนเรื่องอื่นพี่น้องครับเราต้องเอาหะดีษหะดีษอ่านแล้วแล้วก็ไม่เอา รอซูลช่วยถามด้วยเชิญนะ
อย่างนี้ผม
เพราะรอซูลเขาสนิทกันผมเนี่ยเปิดหน้าชนนะจำไว้นะพี่น้องนะผมไม่ได้ว่าเออผมไม่เคยว่าอะไรใครแต่ไปทำอีกเฟสหนึ่งแล้วก็ไล่กระทุงกระทุงนี่เขาเรียกมุนาฟิก
ต่อ
ผมนี่ชัดเจนนะชนต่อหน้านะ เออผมไม่ว่าอะไรใครนะเออผมนะให้เกียรติทุกครูบาอาจารย์ทุกคนแต่มีอีกเฟสหนึ่งอยากจนหรือยากจนไอ้ใส่จักจักจักข้าง นั่นวิถีทางของมุนาฟิกเขาทำกันนะครับเชิญครับ
ผมสรุปอย่างนี้แล้วกัน ผมเอาฟัตวาของเชคบินบาสมีคนถามเชคบินบาสอย่างนี้ มันมีโต๊ะครูอยู่คนหนึ่งอ่ะ คือพยายามที่อยากจะอุทิศตนในการเผยแพร่อิสลาม แต่ตัวเขาก็มีงานมีการต้องทำมีครอบครัวต้องเลี้ยงดู ก็ไปทำงานเป็นลูกจ้างของพ่อค้า ไปทำงานเป็นลูกจ้างของพ่อค้าจะทำงานศาสนา เวลาก็ไม่ค่อยมีเพราะต้องทำงาน คนถามเนี่ยเขาก็เลยไปตกลงกับโต๊ะครูคนนี้ดาอีคนนี้ว่า เอาอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ คุณลาออกจากการเป็นการทำงานของคุณเลย แล้วเดี๋ยวฉันเนี่ย จะให้เงินเดือนกับคุณเองซึ่งเงินเดือนเนี่ยสมมุตินะสมมุติ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย ครึ่งหนึ่งของ หนึ่งหมื่น เท่าไหร่ ห้าพัน บาทเนี่ยมันจะเป็นเงินซะกาตนะ แล้วอีก ห้าพัน บาทเนี่ยมันจะเป็นเงินส่วนตัวของฉันที่ไม่ใช่เงินซะกาตฉันจะตั้งให้ทุกเดือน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 เท่ากับว่าเงินเดือนเนี่ยมีทั้งเงินซะกาตและก็เงินส่วนตัวให้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไปถามเชคบินบาสว่าฉันสามารถให้โต๊ะครูหรือดาอีได้ไหมทำแบบนี้ได้ไหม เชคบินบาสบอกว่าไงอ่ะนะอามนะอาม ได้จัดไป ใครว่า เชคบินบาส เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้อะไรจากเรื่องนี้ โต๊ะครูบางทีเนี่ยถ้าเขา ทำงานเผยแพร่ศาสนา เราสามารถที่จะไปคุยกับเขาได้นะ ว่าอาจารย์อาจารย์ออกจากการทำงานเลยได้ไหมมาทำงานสอนศาสนาเต็มที่เลยเดี๋ยวฉันจะเอาเงินซะกาตเป็นเงินเดือนให้
และในฟัตวาเนี่ยไม่ใช่เงินเดือนอย่างเดียวนะ ซะกาตครึ่งหนึ่งซอดาเกาะห์อีกครึ่งหนึ่งให้โต๊ะครู
ใช่
ให้รู้ไว้ด้วย เชคบินบาสบอกอย่ายูสอนุญาตไม่ใช่ซะกาตอย่างเดียวซอดาเกาะห์ให้โต๊ะครูก็ได้ในการที่เขาให้เขาไปสู้ต่อสู้ในเรื่องราวของศาสนา แล้วจะว่าไง จะว่าไงเอาไหนบอกซอดาเกาะห์ให้คนจนนะ ในฟัตวาเขาตอบไว้นะ ถ้าจะมีปัญหาก็ไปมีปัญหากับเชคบินบาส
เออไปเถียงเชคบินบาสเอา
ไปเถียงเชคบินบาส วันนี้พี่น้องครับผมบอกกันนะผมสอนศาสนาเนี่ย ตั้งแต่สมัยผมอยู่อาจารย์ฟริดแล้ว คนด่าคนเม้นคนอะไรจะอะไรใส่เข้ามาในเนี่ยผมเรื่องปกติและผมอนุญาตให้ท่านเม้นเข้ามาได้นะจะว่าอะไรผมหรือผมสอนผิดอะไรตรงไหนบอกมาได้นะผมนี่โอเพนนะผมไม่ปิดกั้นนะว่าอย่ามาเม้นผมอย่ามาว่าผมอย่ามาชมเชยเอาเลย เพราะเวลาผมอยู่บนเวทีผมกล้าวิจารณ์เรื่องนั้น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 ถ้าผมผิดพี่น้องวิจารณ์ผมได้ไหม ก็ต้องได้เหมือนกันถูกไหมผมไม่ปิดกั้นนะถูกไหมวันหนึ่งที่กูจูเพี้ยนอาจารย์กิตนัดเพี้ยนวิจารณ์ได้ไหม
ใช่ เต็มที่
เต็มที่เอ้ยไม่ใช่นี่ต้องต้องมีติดวิจารณ์ มีติดเม้นไม่ถูกอาจารย์ไม่ถูกนะทำไม่ถูก ถ้าจะสอนศาสนายิ่งในยุคนี้นะต้อง ยอมรับแรงเสียดทานของสังคมให้ได้